คิดถึงช่วงเวลาดีๆคิดถึงวันเก่าๆที่มีความสุขร่วมกันเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะกับชาวราศีพฤษภหรือว่าลัคนาพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนกับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีหรือว่าลัคนาพฤษภนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนคุณอาจดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนพฤศจิกาสักเล็กน้อยอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะณัฏฐ์เลือกไพ่เอาไว้แล้วทั้งหมด12ใบแทน12เรื่องราวเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างเรียกได้ว่าครบจบในคลิปเดียวเลยค่ะโอเคเริ่มจากไพ่ใบแรกนะคะนั่นก็คือความเป็นตัวตนบรรยากาศโดยรวมจิตใต้สำนึกของคุณในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณค่อนข้างที่จะคิดถึงความหลัง เก่าๆที่ดีๆนะคะคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงเรื่องราวเก่าๆค่ะ คิดถึงเหตุการณ์ที่มีความสุขไปเที่ยวมามีความสุขได้ทำอะไรประสบความสำเร็จคิดถึงเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะบ่อยๆมากๆโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนหรือว่าช่วงเวลาก่อนนอนด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับชาวพฤษภที่อันนี้คือไพ่ความเป็นตัวตนนะคะมันขึ้นมาอันนี้คือไม่พูดก็ต้องไม่ได้นะสำหรับใครที่มีคู่แล้วว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะมีความรักและความโรแมนติกกันดีค่ะรักกันเหนียวแน่นนะคะความสัมพันธ์ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับคนโสดนะคะอย่าเพิ่งน้อยใจไปช่วงนี้คุณอาจจะคิดถึงคนรักเก่าอะไรแบบนี้ค่ะมันคือความทรงจำที่ดีนะคะอาจจะเรียกว่าความทรงจำสีจางก็ได้นะ โอเคขอเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมดีกว่านะคะสำหรับความเป็นตัวตนของคุณค่ะ ไพ่หนึ่งใบนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะคือบางทีอะค่ะคุณอาจจะคิดถึงเพื่อนเก่าก็ได้นะคะจากไพ่ใบนี้เนาะสิ่งที่ทำร่วมกันคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นพลังอะค่ะให้คุณได้มีกำลังใจหรือว่ามีความหวังหรือว่ามีสิ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณแบบใช้ชีวิตต่อไปได้นะคะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะกำลังใจมาจากตัวคุณเองมาจากเรื่องราวดีๆในอดีตที่ผ่านมานะคะบางทีคุณอาจจะคิดถึงช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จหรือว่า กำลังต้องการกำลังใจอะไรบางอย่างเพื่อที่จะผลักดันให้สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือว่าคุณกำลังมุ่งหวังนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีแบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินของชาวพฤษภนะคะ ลืมบอกวันที่ คนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะก็คือตั้งแต่วันที่14พฤษภาคมจนถึงวันที่14มิถุนายนค่ะอันนี้คือราศีนะคะส่วนลัคนาจำเป็นที่จะต้องไปเทียบเคียงวันเดือนปีเกิดช่วงไม่ใช่ไปเทียบเคียงช่วงเวลาเกิด กันเอาเองเนาะเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะคะลัคนาเนาะโอเคค่ะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะได้ไพ่ใบนี้ช่วงนี้คุณอาจจะเก็บเงินไปเที่ยวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นทริปเก่าๆที่เคยไปมาสมมติว่าคุณอยากไปจังหวัดน่านหรืออยากไปเมืองนอกอะไรแบบนี้ค่ะก็เนี่ยแหละเก็บเงินเพื่อที่จะไปที่ตรงนั้นนะที่เดิมๆที่เคยไปบรรยากาศเดิมๆอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ การเงินในช่วงนี้นะคะก็เรียกได้ว่ามันเหมือนกับว่ามีคนมาร่วมกันเก็บร่วมกันใช้ด้วยอะค่ะหมายความว่าบางทีเนี่ยคือจริงๆอะนะจะบอกว่าชาวพฤษภเองอะนะคะ ไพ่อะมันเน้นไปทางด้านของคนที่มีแฟนมีคู่แล้วหรือว่ามีครอบครัวแล้วแต่คนโสดอะอย่าเพิ่งน้อยใจไปสำหรับไพ่ใบนี้สำหรับคนโสดนะคะหมายความว่าอย่างที่บอกค่ะอาจจะเก็บเงินไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้นะคะหรือว่าการเงินรายรับของคุณค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารายรับของคุณจะเป็นยังไงบ้าง รายรับส่วนใหญ่ของคุณนะคะจะได้มาจากการงานค่ะดังนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเข้าไว้นะคะชาวราศีพฤษภแต่ขอพูดลักษณะนิสัยของคุณสักนิดหนึ่งนะคะ คนพฤษภเนี่ยเป็นคนที่มีความบากบั่นสูงมากอดทนแล้วก็มีจุดยืนของตัวเองนะคะเป็นคนที่ใจดีให้เกียรติให้ความสำคัญกับผู้อื่นเสมอนะคะอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่จริงจังจริงใจค่ะรักมั่นคงด้วยแล้วก็ไม่ค่อยเจ้าชู้สักเท่าไหร่นะคะหรือว่าลุคของคุณนะคะเป็นคนที่ดูไม่ค่อยเจ้าชู้เลยก็ได้นะคะแล้วก็สามารถเก็บความรู้สึกเกรี้ยวกราดเอาไว้ในใจได้นะคะยากที่จะแสดงออกว่าไม่พอใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นจุดอ่อนของคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าคุณอดทนจนถึงที่สุดแล้วอะค่ะตามนิสัยของชาวธาตุดินเลยถ้าอดทนจนถึงที่สุดแล้วแล้ววันหนึ่งมันแบบมันระเบิดขึ้นมามันก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะคะพอสมควรเลยนะโกรธง่ายหายยากนะแล้วก็ทุ่มเทเงินทองให้กับสิ่งที่ชอบนะคะคืออันนี้คือข้อเสียของคุณบางทีอะค่ะคุณชอบอะไรที่ คุณพร้อมสู้อะไม่ได้เสียดายเงินเลยถ้าเกิดว่าซื้อสิ่งที่คุณถูกใจหรือว่าสิ่งที่คุณชอบได้นะคะโอเค ชาวพฤษภถ้าเกิดว่าจะพูด keyword ง่ายๆนะคะสำหรับตัวคุณก็คือสำหรับลักษณะนิสัยของคุณนะคะนั่นก็คือเป็นคนที่แข็งแกร่งเงียบขรึมค่ะและรู้จุดยืนของตัวเองและเป็นคนที่อดทนมาก ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนค่ะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะก็คือรักใคร่กันดีมีอะไรก็สามารถปรึกษาเพื่อนได้มีเพื่อนนี่แหละที่เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคนคอย อยู่ในทุกเหตุการณ์หรือว่าอยู่ในทุกสถานการณ์ของคุณหรือแม้แต่กระทั่งคุณอาจจะมีเพื่อนเป็นกุนซือก็ได้นะคะทีนี้เรามาดูเรื่องของญาติพี่น้องกันบ้างค่ะช่วงนี้ให้ระมัดระวังการ ไม่ใช่ให้ระมัดระวังหรอกต้องเรียกว่า บางทีญาติที่มาจากแดนไกลอะค่ะเขาอาจจะเข้ามาหาคุณหรือคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยมญาติก็ได้นะคะจะเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้นะคะความสัมพันธ์ของญาติถือว่ารักกันดีค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของลูกหลานและบริวารค่ะสำหรับลูกหลานของชาวพฤษภนะคะต้นจากลูกหลานเริ่มต้นจากคนในครอบครัวเนาะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกันนะคะค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากๆคือค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆค่ะดังนั้นให้ระมัดระวังคำพูดคำจาของทั้งตัวเองหรือบางทีลูกหลานอาจจะพูดอะไรให้เราเจ็บช้ำน้ำใจก็ได้หรือถึงขนาดที่ว่าตัดความสัมพันธ์ตัดขาดกันคือทะเลาะกันใหญ่โตเลยนะคะอันนี้ให้ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีเลยค่ะทีนี้เปิดไพ่ขยายเพิ่มดีกว่าว่าแล้วอย่างนี้ควรที่จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นะคะ ข้อแรกเลยนะคะให้ใจเย็นๆดีกว่านะคะบางทีความเกลี้ยกล่อมของชาวพฤษภอะค่ะอาจจะอยู่ที่จุดคืออาจจะเป็นเพราะลูกหลานก็ได้ วิธีการแก้ไขนะคะนั่นก็คือบางครั้งคุณอาจจำเป็นที่จะต้องรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นบ้างหรือว่ารับฟัง บ้างว่าเขาต้องการอะไรหรือว่าเขาอยากที่จะได้อะไรแล้วก็ อาจจะต้องแบบถอยกันคนละครึ่งนะคะในช่วงนี้เพราะมันเหมือนกับว่าพูดอะไรไปก็ดูจะ เหมือนมีกำแพงกันทั้งสองฝ่ายนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้ระมัดระวังอย่าฟังความจากบุคคลที่3บางคนเนี่ยป้าข้างบ้านนะคะหรือว่าใครที่แบบ ผู้หวังดีที่พูดแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วยเนาะการเอาข่าวมาบอกหรืออะไรบางอย่างที่แบบเราไม่ได้ไปรู้ความจริงเลยอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นอย่าเชื่อบุคคลที่3มากกว่าลูกหลานของตัวเองทีนี้เรามาดูในเรื่องของบริวารกันบ้างค่ะบริวารอาจจะเป็นลูกน้องคนในที่ทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับบริวารในช่วงนี้ให้ระมัดระวังข้อแรกเลยนะคะเขาอาจจะเกิดปากเสียงกับเราทะเลาะกับเราแล้วเกิดการออกโดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าอันนี้ให้ระมัดระวังอันนี้คือสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นมีหัวหน้ามีลูกน้องเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะคือออกไม่บอกเนาะคือจริงๆอ่ะในเรื่องของบริวารหรือว่าตำแหน่งของปุตตะค่ะค่อนข้างที่จะมีปัญหาในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขในเรื่องของบริวารดีกว่าค่ะว่าจะเอายังไงดีนะคะวิธีการแก้ไขพอถามถึงปัญหาก็มีแต่ปัญหาเนาะข้อแรกเลยค่ะเราต้องกลับมาดูที่ตัวเองก่อนนะคะว่าเราใช้งานเขาหนักเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเราก็ทำเกินกว่าเหตุเกินไปไหมนะคะถ้าเกิดว่าเราไม่อะค่ะอันนี้ก็คือจริงๆอะค่ะตัวบริวารเองอะเขาก็มีความต้องการของเขานะคะถ้าเกิดว่าสามารถคุยกันได้ก็ลองคุยกันดูนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะอันนี้สิ่งที่จะต้องระวังอย่างที่ณัฏฐ์บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือให้ระมัดระวังการออกลาออกการออกจากงานหรือว่าคือการปะทะกันแล้วคือแบบคือการออกไปเลยแบบนี้ค่ะอันนี้ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วย เพราะว่า มันเหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาว่ามันเหมือนเขาก็อยากจะไปเต็มที่แล้วอะนะคะสำหรับชาวพฤษภนะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของอุปสรรคกันบ้างค่ะสำหรับอุปสรรคของชาวพฤษภนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะหมายความว่าข้อแรกเลยค่ะคุณโฟกัสในเรื่องของการเงินมากๆนะคะไม่ว่าจะอะไรใดๆก็แล้วแต่ค่อนข้างที่จะหมกมุ่นกับเรื่องของการเงินหรือว่าผลประโยชน์หรือว่ากำไรอะไรต่างๆนานาเยอะมากๆเลยบางทีอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้กำไรเท่ากับที่คุณตั้งเป้าเอาไว้แต่อย่างน้อยมันก็ได้กำไรอะสักนิดสักหน่อยก็ยังดีอะค่ะอาจจะต้องคาดหวังแค่ตรงนั้นก่อนนะคะทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างค่ะสำหรับความรักจะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะตามมาด้วยคนโสดนะคะแล้วก็คนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เพื่อลูกหลานนั่นแหละก็เพื่อคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะเหนื่อยนะคะในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะหนักหนามากพอสมควรแต่มันเป็นความเหนื่อยที่คุณเต็มใจและคุณก็พร้อมที่จะทำพร้อมที่จะอุทิศชีวิตให้เลยเรียกแบบนั้นเลยนะคะไม่ค่อยสนใจตัวเองด้วยว่าจะเหนื่อยแค่ไหนจะหนักแค่ไหนค่ะให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเอาไว้ให้ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วบางทีอะค่ะ อีกอย่างนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้มีน้องเนาะคุณก็จะทำเพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตว่าโอเคมีลูกแล้วลูกจะได้สบายเป็นฟีลนี้เลยนะคะทีนี้ช่วงนี้อาจจะทำงานหนักมากหน่อยเนาะเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมให้ค่ะดูซิว่าจะยังไงต่อไปเพราะอะไรที่ทำงานหนักเพราะการงานของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะคะมีคนสนใจในสิ่งที่คุณทำค่ะหรือสิ่งที่คุณทำกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะได้รับการตอบรับได้รับกระแสค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะคุณก็เลยมุ่งมั่นไปทางเรื่องงานเรื่องเงินไปเลยอย่างเดียวแบบอย่างเดียวเลยนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณกลับมาที่ไพ่ใบแรกอย่างที่บอกไปว่าคุณน่ะโชคดีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่กับคู่หรอกช่วยกันทำมาหากินมากกว่าจะเป็น feel แบบว่าวันนี้เหนื่อยนะเดี๋ยวนวดให้หน่อยนะเนี่ยค่อนข้างโรแมนติกมากพอสมควรนะคะอันนี้ก็แอบอิจฉานิดนึงเนาะสำหรับชาวราศีหรือว่าลัคนาพฤษภนะคะอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยค่ะว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงต่อมานะคะเรามาดูคนโสดค่ะ สำหรับคนโสดนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทค่ะแล้วเดี๋ยวจะตามมาด้วยคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนโสดสนิทก็คือคนที่แบบไม่ได้มีใครคุยด้วยเลยนะคะณตอนนี้เรามาดูดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างอาจจะมีคนเข้ามานะคะแต่เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคค่ะก็จะต้องจบคือมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ระยะยาวดังนั้นให้เรามาระวังการพวกแบบว่าการคุยหรือว่าการแค่เข้ามาหลอกแล้วก็จากไปนะคะอะไรแบบนี้หรือว่าหมายหยอกไก่หรืออะไรแบบนี้ด้วยเพราะมันไม่ค่อยมีบรรยากาศของความที่สามารถที่จะพัฒนาได้เนาะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังหัวใจตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับชาวพฤษภค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะชาวพฤษภอาจจะลืมรักครั้งเก่าไม่ได้ มันก็เลยทำให้ส่งผลต่อความรักครั้งใหม่บางทีอะค่ะตัวอาจจะเป็นตัวชาวพฤษภเองด้วยซ้ำไปนะคะที่รู้สึกว่าก็แค่คุยเล่นๆนะฉันยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังกับใครรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไปฉันก็ไม่แคร์นะคะเป็น feel นี้เลยเนาะสามารถคอมเมนต์กันมานะคะช่วยบอกหน่อยว่าใช่หรือเปล่านะคะทีนี้เรามาดูคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้าง โสดแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูกยังไงแปลกๆนะคะจะเป็นแฟนกันก็พูดได้ไม่เต็มปากบอกว่าจะโสดจริงๆเลยก็พูดได้ไม่เต็มปากอีกนะคะเปิดไพ่หนึ่งใบค่ะให้สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในไพ่ใบนี้ค่ะช่วงนี้ให้ระมัดระวังการมีปากเสียงการทะเลาะกันนะคะหรือว่าความสัมพันธ์ที่จะเปลี่ยนแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนเปลี่ยนไปในทิศทางที่โอเคเราหยุดก่อนไหมหรือว่าเราถอยกันมาดีไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้เนาะสำหรับชาวพฤษภนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะ สำหรับสุขภาพนะคะเริ่มต้นจากสุขภาพก่อนจริงๆแล้วสุขภาพไม่ได้มีอะไรน่ากังวลใจนะคะแต่ให้ระมัดระวังการที่แบบว่าไปตากลมอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าการไปอยู่ข้างนอกโดนน้ำค้างแล้วเป็นหวัดอะไรแบบนี้นะคะนิดหน่อยเท่านั้นเองเนาะส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนทุกรูปแบบเลย ดังนั้นก็ใส่หมวกกันน็อกป้องกันด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบขับขี่ยานจากรถจักรยานยนต์เนาะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างสำหรับบรรยากาศการงานของชาวพฤษภนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะเอาณัฏฐ์หยิบพร้อมขึ้นมาพร้อมกันเลยดีกว่านะคะกับการงานกับความเจริญรุ่งเรืองจริงๆอะค่ะณัฏฐ์รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อะค่ะอันนี้จะโดดเด่นไปในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณค้าขายหรือว่าคุณทำอะไรที่มันเป็นผลงานออกมาอะไรแบบนี้ค่ะจะค่อนข้างเป็นที่นิยมและค่อนข้างที่จะดึงดูดสายตาของผู้คนมากๆมันก็เลยทำให้คุณเป็นที่รู้จักเนาะทีนี้ในเรื่องของงานนะคะคุณจะคือมันเหมือนกับว่าบรรยากาศในช่วงนี้ตั้งแต่ไพ่ใบแรกแล้วคุณไม่ได้อยู่คนเดียวดังนั้นน่ะมันเหมือนกับว่า ตัวคุณนะคะต้องอาศัยใครบางคนเพื่อที่จะให้งานที่คุณทำอยู่ค่ะเสร็จสมบูรณ์อาจจะเป็นอีก part หนึ่งของเนื้องานทั้งหมดหรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือคุณอาจจะไปเป็นฟันเฟืองของงานอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดตั้งแต่ต้นจนจบนะคะจะค่อนข้างที่จะดีค่ะ แล้วก็นะคะตั้งแต่เปิดไพ่มาทั้งหมดนะคะตั้งแต่ไพ่ใบแรกจนถึงไพ่เกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะเกือบจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วต้องบอกเลยว่าชาวพฤษภในช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะจะเป็นคนที่เวลาอยู่กับเพื่อนฉันก็อยู่ได้นะคะแต่เวลาอยู่คนเดียวคุณก็ค่อนข้างที่จะรักความสันโดษมากพอสมควรต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภได้ไพ่ใบนี้นะคะไม่ได้โดดเด่นไม่แนะนำให้เล่นเลยนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความทุกข์ใจและความกังวลใจกันบ้างค่ะข้อแรกเลยนะคะสิ่งที่คุณทุกข์ใจและกังวลใจนั่นคือในเรื่องของการเงินค่ะมันเหมือนกับว่าคุณพยายามทำเต็มที่แล้วนะคะงานที่ทำอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีคนให้โอกาสจะไม่ค่อยมีคนเห็น การทำงานของคุณหรือว่าเห็นความทุ่มเทของคุณอันนี้คือข้อ1หรือนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือ งานของคุณนะคะมันเหมือนกับว่าสิ่งค่ามันเหมือนทำมากกว่าได้อะทำมากได้น้อยอะค่ะมันจะเป็นอันเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณกังวลใจนะคะแต่ว่าอย่างน้อยคุณก็มีงานทำนะอย่างน้อยคุณก็ยังมีรายได้เข้ามานะคะให้คิดแบบนี้ดีกว่า ต่อมาค่ะณัฏฐ์ขอเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับใครที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันค่ะว่าเกณฑ์การได้งานของชาวพฤษภจะเป็นยังไงบ้าง เปิดไพ่1ใบนะคะในไพ่ใบนี้ค่ะจริงๆณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณก็กำลังรอคอยนะกำลังรอคอยงานมันเป็นบรรยากาศของการรอคอยอะค่ะอาจจะเป็นการที่แบบว่าไปสมัครแล้วแล้วก็รอเขาเรียกเลยแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ยังไงก็ขอให้ได้งานเร็วๆไวๆนะคะแล้วก็ขอให้ได้งานที่ถูกใจด้วยเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวพฤษภนะคะใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยค่ะนอกเหนือจากดวงของคนทั้ง12ราศี12นักษัตริย์แล้วนะคะณัฏฐ์ก็ยังมีดวงของคนทั้ง7วันแล้วก็ Pick a Card ด้วยสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่คุณถูกใจได้ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าหาเบอร์มงคลให้เข้ากับชีวิตให้เข้ากับหน้าที่การงานของคุณแบบใช้เบอร์เดียวแล้วใช้ไปได้ยาวๆเลยนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ LINE @nathoro64 แล้วก็สุดท้ายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันค่ะและจะได้ไม่พลาดการอัปเดตในเรื่องของดวงสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะ